พี่รู้เหรอครับ
ฮะ
ว่าเขาจะมา
ไม่รู้เลย เอ๊ะงั้นนายก็ทำตัวปกติไว้แล้วกัน
ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณเจ้าบ่าวนะครับที่เชิญผมมาเป็นประธานในงานในวันนี้นะครับขอบคุณนะครับ จริงๆผมกับเจ้าบ่าวเนี่ยรู้จักกันมานานแล้วนะครับเมื่อก่อนเคยเป็น MD อยู่ที่บริษัทผมก่อนที่จะแยกตัวออกมาตั้งบริษัทเองจนเจริญเติบโตมาถึงทุกวันนี้ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ <laughs> ส่วนคุณสานี่น่าเสียดายนะครับผมยังไม่มีโอกาสได้ไปใช้บริการที่ร้านคุณสาเลย <laughs> เจ้าบ่าวกับผมเนี่ยเคยคุยกันไว้นะครับว่าใครแต่งงานก่อน อีกคนหนึ่งจะต้องมาเป็นประธานในพิธีให้วันนี้ผมก็มาในฐานะผู้แพ้ครับ <laughs> แต่ก็ดีใจนะครับ ที่ได้พ่ายแพ้ให้กับคู่รักที่งดงามที่สุดในวันนี้ขอเสียงปรบมือให้กับเขาทั้งคู่ครับ
ยิ้มอะไรครับ
เอา นี่ ไม่จะขัดเขาทุกเรื่องไม่ได้นะ คุณเดชเขาพูดดีนี่
ใครๆก็พูดแบบนี้ป่ะ คนอายุเยอะๆเขาพูดสไตล์นี้ทั้งนั้นน่ะ
ทุกท่านที่อยู่ภายในงานรอคอยเป็นช่วงเวลาของการรับช่อดอกไม้จากคู่บ่าวสาวเรียนเชิญสาวโสดทุกท่านด้านหน้าเวทีด้วยครับขอเสียงปรบมือด้วย เชิญเลยครับ
ไปกันเลยไปกันเลย
ขอนั่งด้วยนะครับ
ตามธรรมเนียมนะคะเจ้าสาวต้องโยนช่อดอกไม้ให้ผู้โชคดีในงานใช่ไหมคะแต่วันนี้สาขอไว้แล้ว สามีเพื่อนสนิทที่รักมากอยู่คนหนึ่ง สาอยากจะเอาช่อดอกไม้เนี่ยให้เขาอยากจะให้เขามีชีวิตรักที่ดี มีคู่ครองที่ยืนเคียงข้างกันและก็น่ารักแบบนี้
จะไม่โยน
คุณเชนนึกว่ากลับไปแล้วมาถ่ายรูปด้วยกันไหมครับ
ไม่ดีกว่าครับ ดื่มกันให้สดชื่นเลยนะครับ
ถ้างั้นรบกวนถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหมครับ
แต่กล้องก็มีนะครับ
อ๋อหมายถึงถ่ายลงโทรศัพท์ผมนะ
พอดี ผมไม่ชอบถ่ายรูปนะครับ
อ๋อได้แล้วขอบคุณครับ
เอาถ่ายรูปกันดีกว่าค่ะเจ๊เจ๊เจ๊พลอยเจ๊พลอยค่ะ สามีเธอสามีสามี
คุณพระ เฮ้ย ถ้าพี่หยินพาคุณเลมาเปิดตัวงานแต่งเพื่อนสนิทขนาดเนี้ยน่าจะใช่แล้วแหละ
ไม่รู้เหมือนกันอะเพื่อนพี่ส่งมาให้อะ